เราพูดถึง VTuber กันบ่อยมากนะแล้วก็จะมีเนี่ยสมาชิกเราหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบถามกันว่าเอ้ยไม่พูดถึงค่ายอื่นบ้างเหรออะไรเงี้ยซึ่งก็
ใช่
บางทีมันก็
บอกสาเหตุก่อนคือโฮโลไลฟ์เขาง่ายเพราะว่าเขาทำเป็น
อืม
Presentation มา
อ่า
Nijisanji เขาก็ทำแต่ว่าทำเป็นแบบรูปแบบของเป็นบัญชีเต็มตัว ก็คือเป็นตัวเลขแบบเพียวๆเลยเคยเอาไปให้ดูแล้วว่าภาพเป็นแบบนี้เอามาคุยกันมันไม่สนุก ปีนี้ มาละ <coughs> กับ Presentation ของ Nijisanji ที่พวกเรารอคอย
โอ้
บางคนอาจจะเห็นแล้วทางเพจดังๆแชร์แต่แน่นอนถ้าเกิดใครตามงานของโฮโลที่เพจดังๆแชร์มาตลอดมันจะมี
อืมอืม
bias ของเจ้าของเพจอยู่บ้าง
อ่าอ่าเพราะว่าแบบ
แล้วที่
แค่เอางี้แค่ใครเปิดมาแบบว่าอ้อค่ายสีดำอะไรเงี้ยก็จะแบบว่ามันก็ชัดแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยมันก็แหมเปิดมาก็ไบแอดกับเขาเลยก็กระไรอยู่เนาะอืม
เอาจริงๆเพราะเรานั่นเราเฮ้ยเราถึงขั้นเราเคยแบบถึงขั้นแบบทำเป็นคอนเทนต์เลยนะค่าย cover ประเมินความเสี่ยง
ครับ
โฮโลไลฟ์
อืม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 
ก็คือว่าเขาก็มองความเสี่ยงเขาก็มองว่าเอ้ยโฮโลไลฟ์ก็มีความเสี่ยงนะ
อืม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 
และ Nijisanji presentation เป็นยังไง โดยภาพรวมก่อน ค่อนข้าง มี น้ำจะน้อยกว่าโฮโลไลฟ์
อืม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 
แต่คำว่าน้ำน้อยกว่าโฮโลไลฟ์ไม่ใช่ว่าดีกว่านะอาจจะว่าสิ่งอะไรนะเพราะว่าโฮโลไลฟ์เขามีเรื่องที่จะเล่าเยอะแยะเต็มไปหมดไงแต่ว่าทางของ
อืมอืม
Nijisanji เรื่องเล่าอาจจะน้อยหน่อยนึง
ครับ
เพราะเขาไม่ใช่ว่าเรื่องเล่าน้อยไม่ใช่เพราะว่ามันดีน้อยกว่าโฮโลไลฟ์นะเขาไปเด่นอีกแบบนึง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเด่นอีกแบบนึงยังไงเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังเหมือนกัน เอามาว่ากันด้วยภาพรวมดีกว่าบอกโอ้โหมีแต่ข่าวหุ้นลงสักขนาดนี้โอ้โห Nijisanji จะเจ๊งกี่โมง ถึงขั้นนี้ไหมมีใครว่าถึงขั้นนี้
เออเออ อืม
มาดูความเป็นจริงกันดีกว่าว่าจริงๆ Nijisanji ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม
อืม อืมอืม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่ยาวเอาแค่ รอบนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผม มันจริงๆมันก็มีส่วนคล้ายๆกับ โฮโลไลเยอะเหมือนกันคือจริงๆโดย strategy โดยรวมทั้งหมดคล้ายๆโฮโลไลมีจุดแตกต่างกันนิดนึงเดี๋ยวก็จะมาว่ากัน
อืม อืม
ด้วย ยอดกำไรก่อน <coughs> โดยรวมยอดขายดีขึ้นจากปีที่แล้ว ก็เยอะพอสมควรอยู่ก็คือปีที่แล้วเนี่ย ยอดขายทั้งปี 25,000 ล้านเยน
25,000 ล้านเยนคือเอาไงฟังดูก็น่าจะ work หรือว่าอ่ะ
ใช่
อ่ะเปิดรูปเลย
ปีนี้ ซัดไป 32,000 ล้านเยนเพิ่มขึ้น
อ๋อเยอะขึ้นเยอะ
ยอดขายอย่างเดียวเพิ่มขึ้น 25% ใช่เยอะขึ้น
อ๋อ อืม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  อ่านี่รูปตารางแรกมาแล้วครับอ่ะมา
ถ้ากำไรปี ใช่ ถ้าคือกำไรก็ดูอันกลางฮะ FY 24/4 FY 23/4 FY ก็คือ full year
Y อ๋อ full year โอเคผมก็แบบ
ดูตรงกลางนะทางซ้ายเป็นแค่ไตรมาสเดียวไตรมาสที่4
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แต่ว่าอันตรงกลางเขาเขียนไว้12เดือนนั่นคือ ทั้งปี
นับ12เดือนโอเคโอเค
รายละเอียดเราไม่สนเราดูแต่บนสุดกับล่างสุดบนสุดคือยอดขายทั้งหมดล่างสุดคือกำไร
อืม
หักหลังจากหักค่าใช้จ่ายหลักหัก
อืมอืม
จากต้นทุนทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยวผมขยายตารางนิดนึงโดยผมขอ crop อักษรทางขวาออกเนาะ
เพราะมันอยู่ตรงกลางอยู่แล้วโอเคได้
มา นี่อ่ะเห็นเต็มเต็มเลยเนี่ยตัวเลขมาแล้วปึ้งเลยอ่ะ
ใช่ ก็คืออย่างที่บอกยอดขายเยอะขึ้นกำไรเยอะขึ้นกำไรปีที่แล้ว
อืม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 
6,600 ล้านเยน
อืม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 ครับ
ปีนี้กำไร 8,700 ล้านเยน
โอ้
ก็คือกำไรเยอะขึ้นในสัดส่วนที่เยอะกว่ายอดขาย
อืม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 
แปลว่าการดำเนินการโอเค
อ่าฮะฮะครับ
โอเคก็คือ 8,000 ล้านเดี๋ยวจะมีคนถามในแชทแน่นอนที่ผมไม่ได้มองแชทนะผมมอง Presentation อยู่เทียบกับโฮโลเป็นไงบ้างครับใจเย็นๆใจเย็นๆมีให้เห็นแน่นอนเอานิจิเอาคุโร
อืมอืม ฮ่า คุณเนี่ยคุณเที่ยวคุณอย่าไบแอด
เอานิจิซังจิ ติดปาก
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อ่ะ
ขอโทษขอโทษ
อืม ครับ
ดู Nijisanji ก่อนอ่ะและ Nijisanji ยอดขายมาจากไหนบ้าง
อืม อ่ะ
ก็คือ
กราฟต่อไปเลยไหม
จะเห็นว่าจะมีทั้งคล้ายๆของโฮโลไลท์กับมีอันที่แปลกๆผ่านมาอันนึง
อ่ะรูปต่อไปเลยนะ
ถ้าโฮโลไลท์ก็จะมี live stream สไลด์ต่อไปได้เลยครับ revenue quarter
ครับ อ่ะมาละมาละกราฟมาละลุยเลยครับ
แต่คงไม่ไปย่อย นั่นแหละแล้วก็ สัดส่วนการขายของเขาว่าเขาขายอะไรเป็นหลักถ้าเป็นโฮโลไลท์ถ้าเกิดคนจำได้จะมี
อืม
live stream
อืม
สินค้า อีเวนต์ แล้วก็ licensing
อืมอืมอืม อืมอืม
ถ้าเป็นของ Nijisanji จะเห็นว่า licensing หายไป
อืม
ที่มาแทน licensing ของโฮโลไลท์ของสำหรับ Nijisanji มันคือโปรโมชั่น งงโปรโมชั่นมันต่างยังไงกันอ่ะเราอธิบายเรื่อง
อืม
สัดส่วนรายได้ก่อนอันนี้ก็จะคล้ายๆกับโฮโลไลท์ก็คือยอดขายส่วนใหญ่มาจากการขายสินค้า ก็คือ commerce
อืมอืมอืม อืมอืม
ก็ ใหญ่เลยแหละทีเดียวแหละแล้วก็แน่นอน ยอด live stream ก็ถ้าเกิดใครไม่เคยดู สัดส่วนรายได้ของโฮโลไลท์มาก่อนก็คงจะงงว่าโอ้โหรายได้หลักมันไม่ได้มาจาก live stream เหรอ รายได้หลักของทั้งโฮโลไลท์และ Nijisanji มาจากการขายสินค้าของตัวเอง
อืม
ก็คือเอาวีมาทำเป็นสินค้าด้วยแหละพวกทั้งหลายทั้งปวงที่เราไปซื้อกันในอนิเมะอะ
ครับครับอืม
นั่นก็คือ รายได้ส่วนใหญ่ทั้งหมดทั้งของโฮโลไลท์และ Nijisanji
ฮะ
อีกอันหนึ่งก็คืออีเวนต์ก็คือพวกถ้าเกิดแฟนโฮโลไลท์ก็จะนึกถึงงาน fest โฮโลเฟส ถ้าเป็น Nijisanji เราก็จะนึกถึงนิจิเฟส
นี่จีเฟสเป็นยังไงบ้าง
ก็คล้ายๆโฮโลเฟส
อ๋อ
เอาสอบประมาณทุกดินเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออ
ใช่ไหมประมาณนั้นแล้วพวกคอนเสิร์ตคนไรก็ประมาณนั้นคล้ายๆโฮโลไลท์
อืม
โปรโมชั่น สำหรับ Nijisanji ก็จะมีเขาเรียกว่า โปรโมทรับงานโปรโมทสินค้า
อืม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 
ถามว่าโปรโมทสินค้าโหดขนาดไหนโทษทีผมแคปไปไม่หมดถ้าเกิดใคร ดูนิจิเป็นประจำจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นิจิญี่ปุ่นเล่นบูอาไคกัน ทั้งค่าย
อืม
นั่นคือรับงานจากบูอาไคมา
โห
แล้วเวลาโปรโมททีโปรโมทแบบว่าเป็นนั่นเลยเป็นแพ็กเกจเลยคือถ้าคุณไปซื้อแพ็กเกจโปรโมชั่นของโฮโลไลท์คุณต้องซื้อ
เนี่ยหรือนิจิเดี๋ยวก่อน
คือคุณมีปัญญาซื้อเป็นคน
นิจิหรือโฮโลไลท์เดี๋ยวก่อน
พูดถึงโฮโลไลท์อยู่
อ๋อโฮโลไลท์นะโอเคโอเค
ก็คือว่าเวลาเราถ้าเกิดจะให้อย่างเอาบูอาไคก็ได้บูอาไคเนี่ยเคยเล่น EN อ่ะเคยเล่นเห็นคือกุระเคยเล่น
อ๋อ อ่าอ่าครับ
อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มาเป็นแพ็กเกจไงแต่ว่าโอ้โหถ้า
อ๋อ
นิจิเล่นกันแบบโอ้โหเป็น10คนขึ้นอ่ะเล่นพร้อมกันอ่ะ
อ๋อโอเค get ละ
ปูตลาดเลย
get ละอืม
นั่นแหละคือทำโปรโมชั่น
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็ license อาจจะน้อยกว่าโฮโลไลเยอะแต่ว่าทางโปรโมชั่นน่ะ
อืมอืมอืม
Nijisanji ก็จะเยอะกว่า
อืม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 
เห็นไหมนี่คือเป็นการความแตกต่างแล้วของ Nijisanji แล้วก็ โฮโลไลที่อย่างที่เห็น
อ่าอ่า ครับ อืม
สไลด์ต่อไป ให้ดูเฉยๆว่าตอนนี้เราถ้าเกิดเป็นโฮโลไลเขามี ตอนนี้เขามี ถ้าเกิดเอาเป็นภูมิศาสตร์ก็จะมีอยู่ 3
มาเปิดแล้วครับมา
นั่นแหละก็จะมีอยู่3สาขาใช่ปะถ้าตามภูมิศาสตร์นะก็คือจะมี JP EN แล้วก็ ID
อ่าก็ ID ก็คืออินโดนีเซียเนาะ
หรือถ้าเกิดเราแบ่งแบบ Cover Corp นี่เขาแบ่งเป็นชายหญิงอีก คือเขา
อืม
เพราะว่าอย่างถ้าเกิด
อืมอืม
Hololive เนี่ย Cover Corp เนี่ยผู้หญิงเรียก Hololive ทางผู้ชายเรียก Holostar ใช่ปะเขาก็จะเรียกแยกกันได้
อ่าเข้าใจ
แต่นิจิมันจะไม่มีอย่างนี้นิจิมันจะมีเป็นรุ่นๆแต่ว่าชายหญิงจะรวมกัน
อ่าฮะฮะฮะ
ไม่ได้แยก
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีแบบนิจิสตาร์อะไรอย่างงี้ไม่จะไม่เหมือนโฮโลไล
อ่าโอเค
ถ้าเกิดแบ่งตามภูมิศาสตร์อันนี้เราเคยทำเป็นคลิปเล็กๆเอาไว้ครั้งหนึ่งว่าเมื่อก่อนนิจิเอ้ยเราเป็นไม่ใช่คลิปเล็กดิเป็นคลิปที่
อืม อืม
ยอดวิวค่อนข้างเยอะของเราเลยตอนจำได้ป่ะแนะนำ Nijisanji อ่ะ
อ๋อใช่โอ้เออใช่ใช่จำได้
จำได้ป่ะ มันตอนนั้นเรามีนิจิญี่ปุ่นนิจิเกาหลีนิจิอินโดนีเซียนิจิจีนจำได้ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่โอ้
ตอนนี้ถ้าเกิดดูในชาร์ตเนี่ยเขานับแค่นิจิ JP กับนิจิ EN
เออแล้วที่เหลือนี่คือเขา
ID ยุบไปแล้ว KR ยุบไปแล้ว
อ๋อนี่ไงมีจริงๆมันมี
ไม่ใช่เรียกว่ายุบดิเขาเรียกว่าควบรวมเอา ID มารวมเป็นนิจิ
อืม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 
ซังจิ ไม่ได้เอา ID ไปรวมเป็น EN นะเอา ID มาควบเป็น Nijisanji ไปเลย
อ่าใช่แล้วก็เกาหลีเองก็มารวบเหมือนกัน
เกาหลีรวบใช่
อืม
ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่2สาขาคือนิจิ EN กับนิจิ JP
อืม
แล้วก็มีรวมให้ไม่มีอันนี้คือไม่รวมนิจิจีนนะ
อื มอืม
นิจิจีผมว่ายังมีอยู่นะเข้าใจว่ายังมีอยู่นะแต่ว่าในเนี้ยนับแต่ JP กับ EN ก็คือรวมกันหมด
ครับ อืม ไม่รู้เขายังลิงก์กันยังไงบ้างนะเออ
นั่นแหละเดี๋ยวต้องไปหาดูอีกทีต้องทำไอ้คลิปนั้นต้องอัปเดตกันใหม่เลยถ้าจะทำอ่ะแต่ตอนนี้สมาชิกนิจิ
อืมอืม
JP EN รวมกันทั้งหมดนะเนี่ย Q4 อ่ะขวาสุดคือ158คน158 VTuber
อื มอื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 ม
เทียบกับ Hololive เป็นไงเดี๋ยวฟังอันนี้เอาเราดูของ VTuber ก่อนไอ้ทางขวาคือจำนวนคนสมัครอันนี้
ครับ
Color ID คือมันเป็นสมาชิกของ Nijisanji ID อ่ะที่ต้อง login ไปสมาชิกอะไรเขาสักอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้หา
อ๋อที่เป็นแบบ member เหมือน member ของเขาป่ะแอด
อะไรประมาณนั้น
แบบเออ
อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปหาว่าอันนี้เราสนว่าจำนวน VTuber เท่าไหร่
feel สมาชิกพรรคอะอย่างนั้นว่ะ <laughs> เอออย่างนั้นว่ะ
<laughs> สีส้มด้วยนะสีส้ม
feel นั้นอ่ะ <laughs> อ่ะต่อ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 
Breaking the cycle ทอเทน
ต่อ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 อ่ะอืม
ต่อไปสไลด์ต่อไปเลยอ่ะแล้วแบบ ดูสัดส่วนยอดขายว่าสัดส่วนรายได้เขามาจากไหนบ้าง
อืม อ่ะเดี๋ยวนะรูปผมโยนใส่ก่อนแป๊บนึงนะไม่พอดีรูปมันยาวอัตราส่วนมันเลยแบบขยับนิดหน่อยให้มัน
จริงๆ ใช่ได้
อ่ะพูดเลยครับอ่ะลุย
สังเกตว่า commerce หนักมาก ถ้าเกิดใครจำกราฟของ Holo ได้มันจะไอสามอันดับหลังอะไร stream event แล้วก็ licensing อ่ะมันจะพอๆกัน
อืม
แล้วเหมือนกับประมาณครึ่งหนึ่งของ ยอดของสินค้า
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือแม่งอะไรนะเส้นเลือดอยู่ที่การขายสินค้าเลยนะของ Nijisanji
เออ commerce นี่แบบ to the moon มากเลยนะแบบความสูงเขาอ่ะแบบโอ้ ไปไกลมากอืม
ไม่มีถูกไม่มีผิดมาจริงจังเห็นอย่างนี้รู้สึกว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง
อืม ผมอะเห็นพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกแบบอีเวนต์ คืออีเวนต์สำหรับผมนะความรู้สึกผมอ่ะการจัดอีเวนต์มันเป็นอะไรที่แม่งใช้แบบ manpower แล้วก็ต้นทุนเยอะนะ
ถูกต้อง
เออแต่มันเป็นงานที่แบบ
ใช่มันเหนื่อย
revenue มันไม่ มันกลายเป็น
งั้นไม่สูงแต่ publicity มันสูงมาก
อืม
มันจะไปได้อย่างอื่น
เออมันต้องหวังอย่างอื่นที่เยอะอ่ะมันเหมือนกับว่ามีไว้เพื่อแบบยังไงนะเหมือนแบบ
ที่ไม่ใช่เงิน
domestic กับแบบเพื่อลงพื้นที่อะไรเงี้ยมัน feel นั้นไงมันเป็นของที่แบบว่าเอ้ยไม่มีก็ไม่มีไม่ได้นะแต่ว่า แต่พอแต่สิ่งที่มีมาเนี่ยแบบเออ
มันใช้โรงแรมเยอะ แต่เป็นสิ่งที่โรงแรมเยอะ
income กลับมามันอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นดูว่าอืม
แต่ใช่แต่เงินคำสำหรับเงินมันไม่เยอะแต่ว่ามันไปได้อย่างอื่นมันได้ publicity มันได้ความจดจำไง
เนาะ อืม ครับ
แต่อย่างที่บอกพอพูดอย่างนี้มันเป็นนามธรรมอีกใช่ป่าวว่าเรื่องภาพจำใช่ป่ะมันวัดเป็นตัวอะไรไม่ได้
เนาะ อืม
มาจริงจังโอเคเลยอีกอย่างข้อดีคือ มันโฟกัสได้
อืม
คืออย่าง Hololive อะ live stream event แล้วก็ licensing อะมันจะกลางๆหมดใช่ป่ะ
อืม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 ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาทำก็ต้องทำทุกอย่าง
อ่า
แล้วพอทำทุกอย่างก็ต้องไปทุกอย่างเลย
เออก็จริง
ซึ่งเป็นทางข้อดีและข้อเสียแต่ถ้าเกิดเป็น Nijisanji ก็มุ่งเน้นไปที่สินค้าอย่างเดียวเลย
อืม ขายของเออ
ก็คือลงมันโฟกัสเลยว่าขายของ live stream ก็ ทำแบบเท่าที่มีอยู่ก็ดีแล้วแล้วก็ไปโฟกัสที่ commerce อย่างเดียว ก็เป็น strategy อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืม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 
แล้วพอ แล้ว commerce อันอาจจะไปล้อกับโปรโมชั่น
อืม อ่ะยังไงบ้าง
ซึ่งตรงนี้มันไม่มีในเพราะตรงนี้เราไม่เห็นตัวเลข โปรโมชั่นของ Hololive
อืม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 ครับ
ว่ามันก็จะเป็นอีก strategy หนึ่งที่ไม่ค่อยเหมือน Hololive เท่าไหร่
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ให้ดูกัน
เนาะ
แล้วก็ไปสไลด์ต่อไปก็คืออันนี้ เป็นหนึ่งในสไลด์หลายๆสไลด์ที่ตัดออกมาเพราะว่าอันเนี้ย มีอะไรที่ Hololive ไม่มีด้วย
อันนี้อันต่อไปเลยนะมา
ใช่อันต่อไป ไม่ได้พูดถึงเนโรซามะนะ
มาเปิดแล้วครับ อ่า
<laughs> มีภาพเนโรซามะอยู่ตรงสีเขียว
เออเออตัวนั้นแบบทำไมมีตัวนี้มาวะแต่นี่มันเป็นตัวแบบว่าคนที่เขาไอตัวละครตัวซ้ายเนี่ยมันเป็นไอ้นี่นะมันเป็นยังไงนะมันเป็นแบบ
ต้อง <laughs> ก็งงเหมือนกัน
ตัวที่เขาเป็นโมเดลไว้สำหรับไว้สำหรับเรียนรู้อ่ะเออแบบของสำหรับเรียนอ่ะสำหรับศึกษาการ
หรือเขาใช้นั่นมั้งเขาใช้แอป อ๋อไม่ใช่เนโรซามะแบบแค่หน้าคล้ายๆใช่ไหม
ไม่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 อันนี้มันเป็นตัวละครไอ้นี่มันเป็นตัวแบบเหมือน feeling ตัวฟรีไว้สำหรับศึกษาศึกษาโมเดล
อ๋อ
Live 2D เออเรียกว่างั้นละกัน
แต่ที่ผมชอบอยู่ตรงกลาง Visual Talent Academy
Virtual Talent Academy โอ้โห Virtual Talent Academy อืม
ก็คือก่อน เขามี Academy คือก่อนที่จะเดบิวต์หรือบางคนก็ใช้ตัว Academy debut นั่นแหละ
อืม
ว่าก่อนที่จะมาไลฟ์จริงๆอ่ะคุณต้องมีการมีหลักสูตรการเรียนการสอนด้วย
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ว่ามีเทคนิคในการทำ VTuber ยังไงมีคุณต้องมี mindset ยังไงในการทำ VTuber
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
ซึ่งตรงนี้ผมไม่เห็นใน Hololive
อืม
แต่ Hololive อาจจะเป็นอย่างอื่นเนี่ยอาจจะไปเป็นคล้ายๆว่าไงจะเป็น สตูดิโอที่จะมีองค์ความรู้อีกแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม
แต่ก็ไม่ได้ใช้อาจจะมีอะไรที่คล้ายๆ Academy ก็ได้แต่เขาไม่ได้เรียกว่า Academy
โอ้โอ้โอ้
อันนี้ไม่ได้แต่เผื่ออันนี้คือพูดกว้างๆไว้ว่า Hololive อาจจะมีก็ได้แต่ไม่ได้ทำ Academy แต่ ของ Nijisanji อ่ะเขามีแล้วก็มีเขามีเดบิวต์เป็น Academy นะมีรุ่น Academy ด้วย
อืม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 
แล้วบางคนเปิดตัวมาเป็น Nijisanji ก็ใช้ตัวของ Academy เลยก็มี
อืมอืมอืม
บางคนเรียนกับ Academy มาแต่พอไปเปิดตัว Nijisanji ก็ไปใช้ อีกตัวอื่นก็มี
อ๋อ
หรือแม้แต่จบจากตัวนี้มาไปเดบิวต์เป็นวีค่ายอื่นก็มีเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบอันเนี้ยแต่ว่าตัว Academy เลยอ่ะผมไม่เห็นใน Hololive
อ่าฮะฮะครับ
แต่ว่าเอามาอยู่ใน สไลด์ของ Nijisanji เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยเอามาให้ดูกัน
อืมอืมอืมคือจริงๆมันก็แปลว่าใน
อันนี้
in detail เขาก็ คือ output ออกมามันก็แบบเป็น VTuber เหมือนกันนะแต่ว่าภายในเองเขาก็มีวิธีการแตกต่างนานากันไปเนอะเออ เนาะ
ใช่อะไรเหมือนกันก็มีนั่นล่ะแล้วก็เราพูดมาถึงประมาณนี้ก็คืออันนี้ก็คือในสไลด์ที่มันน่าสนใจ
ครับ
แต่จริงๆตัวสไลด์รู้สึกจะมี60สไลด์มั้งอันนี้เอามาให้ดู 5สไลด์แบบให้มาดู
โอ้
ภาพรวมเฉยๆว่าตอนนี้ Nijisanji ถ้าดูเป็นตัวเลขดิบ รายได้เป็นยังไงบ้างจำนวน VTuber เป็นยังไง
อืมอืม
แล้วก็ภาพรวมของ Nijisanji เป็นไงบ้างก็จะประมาณนี้
ครับ ครับ
อ่ะและถ้าเทียบกับ
อืม
Hololive ล่ะ
อ่ะมานี่อันนี้เลยเดี๋ยวนะผม
ผม
ขยายมาปิดตัวละครตรงหน้าตรงกลางนี้เลยจะได้แบบว่าเห็นกันชัดๆนะ
เอาตัวเลข ได้ ผมเอาตัวเลขมาพอดเลยว่าของปี 2023 ถึง 2024 อ่ะ
อืม
รายได้กำไรจำนวน VTuber แล้วก็สิ่งต่างๆที่น่าสนใจผมพอดมาเป็นตัวเลขให้ดูว่า แต่ละบริษัทมีความน่าสนใจยังไงบ้าง
เนี่ยมาแล้วครับ ผมเอา
มีคนมาคุณไอคาวาเซระขอบคุณมากครับไม่มี
ตารางนี้บังหน้ามาเลย
Academy ครับส่วนใหญ่คือดูว่าคนไหนเป็นเพชรก็ไปเอามาอบรมไปก็แล้วไป
อืม
ครับผม3ใน ดีไวก็มาจาก V Indie ก็ว่ากันไปอ๋อหมายถึงว่า
อืม
Hololive ใช่ไหมไม่มี Academy แต่ว่าไปนั่นมาโอเค
โฮโลโฮโลอ่ะ อืม
อะไรประมาณนี้อ่ะ Hololive สีฟ้าชอบสีฟ้ามากูทำสีฟ้าให้ส่วนไอ้ Nijisanji ดำขาวเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้แซวเขาเป็นอย่างนี้จริงๆเขาก็ใช้อย่างนี้
เออเออใช่ใช่ของเขาก็
ดำขาวเป็นอันนี้ color ผมไม่ได้ไปประชดเขา
อันนี้ color โลโก้ไอคอนเขามันก็ทรงนั้นนะเว้ยถือว่า
ทรงนั้นไม่ได้นั่นนะ
อ่าต่อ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 เอาเลยครับเอาเลยครับอืม
จะได้เห็น ง่ายๆอ่ะ ยอดขายพอๆกัน
อ่า
30,000 ล้านเยน ยอดขายไม่ต่างกันนะแต่กำไร Nijisanji
เฮ้ยพอๆกันนะฟังดูแบบพอๆกันซึ่งฝั่งคนไทยที่รู้
แต่ต้องนี่คือร
เออ
วมทั้ง cover รวมทั้งผมมาพูดผิดจริงๆข้างบนควรจะเป็น cover ไม่เอา Hololive แต่ว่าผมเอาให้เข้าใจง่ายๆ
อืมอืมอืม นะ
ก็คือยอดขายแบบดิบๆเลยอ่ะพอๆกันเรียกว่าเท่ากันก็ได้
แต่จริงๆพอเลขอย่างนี้เหมือนแบบนิจิมันเยอะกว่านิดนึงว่ะ
เยอะนิดนึงก็ 31,000 กับ 30,000 จริงๆก็โนเขาเรียกว่าอะไรนะไม่แตกต่างกันอย่างไม่มีนัยสำคัญ
สำคัญเออแต่ว่า
ต่างกันนิดเดียวเอง1,000 ล้านเอง
นะแต่ว่า
จาก30 ล้าน
แต่คืออันเนี้ยในแง่การรับรู้ของฝั่งคนไทยเราอาจฝั่งคนไทยเราอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยโฮโลโกอินเตอร์กว่านั่นแบบอย่างนี้อย่างนั้นเยอะกว่าแบบมันน่าจะห่างกันมากป่ะเออแต่พอเป็นตัวเลขอย่างนี้ผิดคาดเหมือนกันนะ
3% อันนี้มันต้องดูในรายละเอียดอันนั้นมันเรื่องของนั่นแล้วว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรยังไงยังไงบ้างมี
อืมอืม
ส่วนของการลงทุนยังไงเอาไปใช้ยังไงอันนั้นเรียกว่ารายละเอียด
อืม อ๋อ อ่าฮะฮะครับ
ถ้าอันนั้นน่ะอาจจะยาวเดี๋ยวมันจะไม่อันนี้ก็เอามาให้แบบดูเราดูกันง่ายๆเราแบบดูคนนอกอ่ะ
อืม ครับ
ยอดขายเท่ากันแต่กำไร Nijisanji เยอะกว่า
ฮ่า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 
ว่าบอกเอ้ยถ้าเกิดไอ้เนี้ยพูดได้ถ้าเกิดดูแต่กำไรนะโอ้โหนี่เห็นไหม Hololive ดีเดกันทำไม Nijisanji กำไรเยอะกว่าวะพูดอย่างนี้
อืม
แต่ เรามาถามเรามันมีจำนวน V อยู่จำนวน V ของสองค่ายนี้ไม่เท่ากัน
อืม
จำนวน Hololive มีจำนวน V ทั้งหมด86 Nijisanji เนี่ยตะกี้เห็นแล้ว158
โอ้เออจำนวนก็ต่างกันเยอะอยู่เนาะ
พอเอากำไรมาหา
เกือบครึ่งเลยนะเนี่ย
V แล้ว
จำนวนกันเนี่ยครึ่งเกือบจะครึ่งครึ่งเลยนะ
ใช่จำนวนคือครึ่งๆเลยใช่เพราะฉะนั้นพอเอากำไรมาหาร
โอ้โห
V Nijisanji จะเยอะกว่านิดหน่อยนิดหน่อยแบบเขาเรียกว่านะตะกี้ใช้คำเดียวกันก็คือเยอะกว่าแบบไม่มีนัยสำคัญ
อ่า
48 ล้านกับ55ล้าน
อ่า อืม
หรือจะยังมองว่า Nijisanji เยอะกว่าเขาได้
อืม
แต่ผมถ้าผมไป ถ้าผมไปโฟกัสอย่างอื่น
อืม
ตอนนี้หัวใจของทั้งโฮโลไลฟ์ Nijisanji ผมพูดเป็นตอนต้นคลิปแล้วคือยอดขายสินค้ายอดขาย merchandise
อืม
ผมเอาเฉพาะยอดขาย merchandise มาเทียบโฮโลไลฟ์อ่ะ
อ่า
12,000 ล้าน Nijisanji 18,000 ล้าน Nijisanji ยังเยอะอยู่กว่าเขาจริง
อืม
แต่ถ้าเอายอด merch มาหารต่อหัวหารหัวเฉลี่ยต่อวี
น้อยกว่าทันทีเนาะ
โอ้ ใช่โฮโลไลฟ์จะเยอะกว่าทันที
อืมก็คือนิจิน้อยกว่าโฮโลไลท์ทันทีที่ผมพูดเมื่อกี้นะก็คือโฮโลเยอะกว่าอ๋อ
แต่นี่เราขึ้นอยู่ว่าเราจะโฟกัสยังไงถ้าเกิดเราโฟกัสทั้งบริษัท
พอ
ถ้าเราไม่มองว่าเราไม่มองจำนวน V Nijisanji ดีกว่า
ครับ
ถ้าเราเอามาหาร V เนี่ยเท่ากันเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเอายอดผมไม่ได้ทำในนี้คือยอดขายหาร V เนี่ยโฮโลไลฟ์ชนะขาด
อืม
เพราะมัน80เอาหารคือยอดขายมันเท่ากันแต่ว่าโฮโลไลฟ์หาร80นิจิหาร160ก็ครึ่งๆเลย
อืมอืม
ถ้าหาร merch อ่ะมันจะดีมันก็ดูยอดจะสูสีขึ้นนิดหน่อย
เนาะอืมอืม
แล้วดูรายได้อีเวนต์อย่างเดียวอันนี้คือไม่หารนะรายได้อีเวนต์อย่างเดียวโฮโลไลฟ์ 5,600 ล้านนิจิ 1,900 ล้าน
อืม
แต่ผมต้องวงเล็บเอาไว้เดี๋ยวแฟนนิจิจะด่าในวงเล็บว่าโฮโลไลฟ์จะมีรายได้แบบหนึ่งที่เป็นมาจาก license แล้วก็ Nijisanji มีรายได้แบบหนึ่งมาจากโปรโมชั่นตรงนั้นไม่ได้เทียบกันแต่ว่าคงเอามาเทียบกันไม่ได้ ตารางนี้ทำมาทำไมตารางนี้ทำบอกว่าจะดีกว่าหรือแย่กว่าอยู่ที่จะเอาจุดไหนมามอง
เออ อืม
คือถ้าเกิดให้มาตอบว่าเฮ้ยตอนนี้บริษัทไหนดีกว่าขึ้นอยู่ว่าคุณจะมองยังไงคุณมองไงก็ได้คุณมองกำไรอย่างเดียวก็ได้
อืม
หรือว่าจะมองกำไรต่อวีมันก็เรียกว่าเท่ากันก็ได้แล้วก็หรือแต่ว่ารายได้ของแต่ว่าเส้นเลือดใหญ่ของมันมันคือยอดขายสินค้านี่
อ๋อ
จะดูยอดรวมหรือจะดูยอดมือ
อืม เนาะ
แล้วก็พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยstrategy ของสองบริษัทนี้ก็จะต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับ อืม
อย่างโฮโลไลฟ์เราเคยพูดไปแล้วว่าตอนนี้เขาสนต้นน้ำ
อืม
เขาสนว่าการเขาสนรายละเอียดว่าทำวีแต่ละคนออกมาเป็นยังไง
อืม
ในขณะที่Nijisanjiชัดเจนว่า strategy คือ spam
อ่า
spam ตัว V spam V ญี่ปุ่นเนี่ยแหละเพราะว่ายิ่งเขาชัดเจนว่ายิ่ง มี talent เยอะตัวเลขรวมเขาก็จะเยอะตามแบบแปรผันเลย
อืม
ซึ่ง บอกได้ถ้าเกิดจะมองถ้าเกิดหลายคนก็จะเถียงว่าอะไรนะทำอย่างนี้ก็เดือดแต่ปริมาณดีคุณภาพไม่เอาเหรอ
อืม
อันนี้เราไม่ส่งคุณภาพเลยเราส่งตัวเลข
เนาะ
ขอโทษด้วย ถ้าจะดูยอดขายอย่างเดียวคือ Nijisanji ต้องปั๊ม talent นี่เป็น strategy ของเขา
อืมอืมอืม
เพราะตัวเลขมันเป็นอย่างนี้ strategy มันเลยต่างกัน
เนาะ เป็นประมาณนั้น
ใช่ใช่คุณไอคาวาเซราเขาจะบอกว่าถ้าเกิดมองอย่างเงี้ยนิจิถูกใจนักลงทุนมากกว่า จริง
อืม
ก็ดูสังเกตเราเคยทำสัปดาห์ที่แล้วเราทำนักลงทุนถามโฮโลไลท์โหดสัสสัส
อะเนาะเออใช่ถามจิกกันขนาดนะ
และ Nijisanji จริงๆมีส่วนถามตอบของนักลงทุนด้วยแต่ว่ามีแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นเขาไม่แปลเป็นอังกฤษแบบโฮโลไลท์
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องเสียเวลาคือผมแปลไม่ทันขอโทษทีแต่ก็มีแต่ถ้าเกิดมีบางอย่างก็แชร์แล้วแหละแต่ว่าก็มีความเข้าใจผิดกันนิดนึงคือมีคนไปแชร์ว่าจะเหมือนกับจะทิ้ง EN แล้ว ถ้าผมไปอ่านมาแล้วแบบคร่าวๆอ่ะ EN ยังจะมีโปรเจกต์ของเขาอยู่แต่ว่าการลงทุนส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่
อืม
JP เน้นการพัฒนาของฝั่ง JP ก่อน
ผมว่ามันเป็นการ
เพราะ JP มัน growth กว่า
ผมว่ามันเป็นการแบบเขียน ลีดเนื้อความอ่ะเออผมว่าการมันอยู่ที่การ lead เนื้อความแบบหมายถึงว่าที่เขาพูดกันอย่างนั้นนะมัน
อ๋อ ใช่
lead เนื้อความ
อืม
ให้รู้สึกแบบนั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นเหมือนสมมติเฉยๆว่าบอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้กินราเมงเนี่ยอะไรเงี้ยสมมติคนเขียนบอกว่าอ้ออะไรนะมาจินจังเลิกกินข้าวไปกินราเมงแล้ว
อืม อืม อืม
เลิกใส่เลิกความให้ความสำคัญกับชาวนาแล้ว
<laughs> เข้าใจพูด
ต่อไปพ่อค้านวดแป้งจะอะไรเงี้ย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
มันสามารถเขียนได้นึกออกป่ะสิ่งเหล่านี้ผมก็เลยแบบเออคือเราต้องผมว่าต้องดูที่ว่าสิ่งที่เขาทำไว้บางทีใจความที่หลีดมาบางทีมันแบบนะมันมีการแบบ
เฮ้ยจริงๆในไอ้ตารางเนี้ยเราทำลีดได้เยอะนะบอกว่าโอ้
โน้มน้าวบางอย่างได้
Nijisanji ใครว่าเจ๊งยอดกำไรเยอะกว่า cover 2 เท่า เอ้ยแต่ว่าในอีกแต่เราบิดได้โห
เชีย เออ
Nijisanji เอ้ยนะถ้าเล่นเยอะสักอย่างยอดขายสินค้าสู้โฮโลไลท์ไม่ได้ก็เขียนอย่างนั้นได้เหมือนกัน
ก็เขียนได้เหมือนกันเออคือ
ใช่ไหมขึ้นอยู่ว่าเราจะลีดยังไง
อยู่ที่ว่าเราจะหลีดให้รู้สึกยังไงเอออะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้คนทำเยอะนะซึ่งบางทีมันก็แบบ
อืม
สิ่งที่คุณรู้สึกกันอ่ะมันไม่ใช่ความรู้สึก บอกเลยว่าหลายๆเรื่องนะในกระแสหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกกันอ่ะบางครั้งมันไม่ใช่ความรู้สึกที่คุณเกิดขึ้นจากข้อมูลจริงๆเว้ยมันคือความรู้สึกของคุณที่เกิดขึ้นเพราะคนเขียนบทความหรือเขียนคอนเทนต์นั้นเขาอยากให้คุณรู้สึก
อืม อืม อ่า
อืม
อืม
คุณรู้สึกในสิ่งที่เขาอยากให้รู้สึกเว้ยซึ่งเขาคนนั้น
อืม
ไม่ใช่ต้นทางเนื้อหาด้วยซ้ำเออมันก็นั่นแหละครับระวังอืม
อ่า ระวังใช่อันนี้ก็แต่ถ้าตัวเลขจริงๆอะนะสนใจเห็นไหมขึ้นอยู่เห็นไหมตัวเลขชุดเนี้ยเดียวกันแต่ว่ามันจะหลีดไปทางไหนก็ทางได้ทั้งนั้นแล้วขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะให้หลีดไปทางไหน
อืม อืม
แต่สำหรับผมนะในสายตาผมนะผมว่ามันก็ดีทั้งคู่อะแล้วก็มันมีจุดที่มันจะไปต่อทั้งคู่
อืม
ก็คือโดยรวมสำหรับคนที่ได้กำไรที่สุดคือคนที่ไม่เลือกลูกค่าย
อืมอืมอืม เนาะเออใช่คนที่แบบว่าดูไม่เลือกเราดูชอบใครก็เออตามคนนั้นอะไรเงี้ยผมว่า
เออ เออ
ได้กำไรอืม
เพราะมันมีแนวทางที่ชัดเจนทั้งคู่ไง
ใช่แล้วก็ผมมองว่า สิ่งที่ค่ายทำออกมาไม่ดีหรือสิ่งที่มันเป็นข้อบกพร่องผมว่า
ด่าได้
ทุกคนก็มีสิทธิวิจารณ์นะวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่แล้วผมว่ามันเป็นแบบเออนะเราสิทธิ์ในการวิจารณ์ของเรามันก็ทำได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็โอเค
อ่า
นะ
อ่า ก็คือนั้นก็สำหรับคนสิ่งที่ผมติดหลายๆคนไว้ว่ายอดผลประกอบการ
ประมาณนั้น
Nijisanji เป็นไงคร่าวๆตอนนี้น่ารักน่ารักแค่นี้ก่อนถ้าเกิดมีประเด็นไหนที่มันเจาะลึกได้หรือว่าปีต่อๆมาเขา
เนาะ
ทำให้มันละเอียดขึ้นแล้วก็มีความแตกต่างจากโฮโลไลฟ์แบบชัดเจนเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแต่อย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากคือดูง่ายกว่าโฮโลไลฟ์เยอะเลยขอบคุณเฉดสีมาก <laughs> เพราะเฉดสีมันฟ้าขาวอะโฮโลไลฟ์มันดูแล้วปวดตา
นะ นะก็นั่นแหละนะเออใช่ใช่
อันนี้พอเป็นขาวดำมันก็ดู
อ่ะแต่มันอ้าวเฮ้ยก็โอเคก็คือเขาก็ถ่ายทอดนะก็วิธีถ่ายทอดเขาอะนะอ่าอย่างนั้นน่ะใช่ไหมล่ะเออ
<laughs> ตายแล้วเข้าเรื่องนั้นอีกแล้ว มันก็ถูกคุณก๊อตเคเขาก็พูดเขารู้ทันผมเขาบอกว่ามีดราม่านิจิเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันอีก <laughs> ดราม่าโฮโลผมก็ทำแหม
นะ
<laughs> ทำได้หมดแหละถ้าจะมันมีนะครับผมก็ที่สรุปก็คือผลประกอบการ Nijisanji แล้วก็เอามาเทียบกับโฮไลให้ดูเห็นดีกว่าด้านไหนแย่กว่าด้านไหนโดยรวมแล้ว ถูกใจแบบไหนมากกว่าก็ประมาณนี้ครับผม
โอเค